สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puengfuri นะคะ
โฮลีนะคะ
อ่าฮะและที่ทุกคนได้ยินเสียงอยู่นั้นก็คือเพื่อนพึ่งเองค่ะ เป็นใครไม่ได้นอกจากพี่ไม้ของเรานะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เสียงสองมากเลยค่ะ
เหมือนคนถามเหมือนคนพูดก่อนนั่นแหละ เนี่ย
ก็เลยแหละค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาติวหนังสือกันแต่
แต่ เราอยู่ที่สนามเด็กเล่นกันนะคะ
คืออยู่หน้าบ้านพึ่งเองค่ะ ก็คือบ้านจะอยู่ตรงนู้นกองหาย
ตรงไหนคะตรงนู้น
ตรงนู้นแหละค่ะ ตรงที่พึ่งกลับมาจากนั้นนะคะ
จริงเหรอ
ใช่ ก็คือวันนี้เราอะมาติวหนังสือภาษาจีนกันเว้ยพรุ่งนี้มีสอบ
จริงปะ สองวิชานะคะยั่วๆแล้วก็กลับบ้านค่ะ
ใช่แล้วก็ถ่ายรูป เดี๋ยวพึ่งจะอินเสิร์ตรูปขึ้นมาให้ดูนะคะ
ทำไมดำจัง
โอ้โห ก็จะเห็นเหม่งทุกคนเลยนะคะทุกคนอ๋อปินเหม่งก่อนนะ
ดีนะคะวันนี้ไม่มีแดดเลยไม่สะท้อน
<laughs> แรงมากโถคอน สวัสดีเว้ยทุกคนเราอยู่ที่โรงเรียนเรานะคะ ก็คือถ้าเราเปิดที่โรงเรียนก็แสดงว่าเรา vlog ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้นะคะเป็นการสอบวันสุดท้ายของพึ่งนะคะ วันแล้วก็สวัสดีค่ะพี่โมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สอบวันสุดท้ายรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกแย่มากค่ะ
โอเคค่ะ นี่คือชมหน้าเพื่อนของเรานะคะ ก็กำลังแดกข้าวก่อนไปเข้าสอบนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปรวมด้วยดังนั้น เราก็จะแบบว่า เก็บเป็นความทรงจำนะคะ ทุกคนก็ เพิ่งขอตัวไปสอบก่อนนะคะ แล้วค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะบ๊ายบาย นี่คือต้าของเรานะคะ ทุกคน เปรียบเทียบตั้งแต่ม.4 ยันม.5 ยันแล้วม.6 นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงมายังไงอะคะต้า ไม่พูดอะไรเหรอ
ไม่พูด พูดอะไร
1 hour later.
นี่ไงอันแล้วนี่เลย นี่เราก็ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ ห้องหมวดนะคะ เรามาทำอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนเลยแกล้งเราอ่ะ ถ้าคือเราสอบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:41 นะคะ ต่อจากนี้เราก็จะไปถ่ายรูปติดบัตรกันนะคะ ทุกคน
ติดบัตรอะไร บัตรประกวดนางงาม
ถ่ายรูปอะไรเหรอ
ถ่ายรูปติดบัตร
ยาดานะคะก็ถูกแล้วนี่ จานแม่เซลนะคะทุกคนนี่คือจานแม่ของเราเองนะคะจานแม่ใหญ่ จานแม่ใหญ่อีกท่านหนึ่งอยู่ไหนไม่ทราบค่ะ
เปิดบล็อกเหรอ ใช่แล้วบาน
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็รอทิปทำการ อะไรนะถ่ายเอกสารเสร็จแล้วเราก็จะไปดูเสื้อสีกันนะคะ เสื้อกีฬาสีนะคะเพิ่ง เพื่อนพวกเรานะคะ อยู่สีแดงนะคะ ทุกคน ซึ่งเสื้อสีปีนี้นะคะทำการเปลี่ยนจากปีที่แล้วนะคะ เป็นสีที่น่าสดใสมากเลยค่ะ ทุกคนเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะใส่ได้ไหมเพิ่งใส่เบอร์ XL นะคะ ทุกคน
XXL หรือเปล่า
XL ค่ะไม่ใช่ XL นะคะเพิ่งไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นนะคือจากสภาพตัวนี้คือติดพุงนะ ส่วนทิปนะคะเขาสั่งไซส์ L นะคะเขาน่าจะใส่พอดีนะคะ
เธอไซส์ M ค่ะว้าย
เอาเหรอ M เหรอ เอาแรงมากแสดงว่า
เพราะว่า L ดู L แล้วโคตรใหญ่เลย
เขาบอกว่าไซส์มันจะใหญ่มาก
ใช่
ใช่
ใช่ไหมแล้วเราจะใส่ได้ไหมอะทุกคน
แม่บ้านใส่แล้วมันดูใหญ่
เดี๋ยวเราไปรอดูกันที่ห้อง Relax Room เลยนะคะ ไป ตอนนี้นะคนเรากำลังจะเดินไปห้อง Relax Room นะคะ ไปเอาเสื้อใส่นะครับทุกคน ก็คือวันนี้เราได้ตากล้องพิเศษมานะคะ
คือดำอ่ะ
ก็คือพี่เลของเรานั่นเองนะคะทุกคน
คือดำมากเลยนะคะทุกคน
ป้าดำมากเลยก็เพราะว่ามันย้อนแสงนะคะ นั่นแหละค่ะปาเราไปกันนะฮะ ก็ นี่คือเลของเรานะคะ ที่เราไปเจอกันมาเมื่อวานนะคะเป็นไงคะ
หัวเธอ
โอ้วันนี้สอบเป็นไงคะวันนี้
ก็ชิวๆอยู่นะคะข้อไหนไม่ได้คือไม่เขียนเลยค่ะ
สอบได้หรือได้สอบ เอาแรงมากทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังจะไปสอบ เอ้ยกำลังจะไปถ่ายรูปนะคะ โอ้โห มองไม่เห็น
A few minutes later.
ตอนนี้นะคนเราก็อยู่ที่ห้องโสดนะคะ ตอนนี้เราก็มาถ่ายรูปลง ติดใบอะไรกันนะคะทุกคนนี่คือบรรยากาศนะคะ นี่คือบีมลิงกังนะคะทุกคน เดี๋ยวเพิ่งจะไปถ่ายรูปนะคะทุกคน ยังไม่ถึงคิว มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ถ่ายแล้ว
ก็ นี่ค่ะ คุณพี่ดูตรงนี้ค่ะ
นี่ค่ะ เป็นอะไร
คือผมมันเมื่อเช้าคือไม่ได้ตัดผมตื่นเช้ามาแล้วก็ไม่ได้
คนละเสียงนะคะตะกี้ เสียงสองนะคะเนี่ย สวัสดีเก้ง โอ้ my god ทรงผมไม่ได้จ้า
ฝาก Instagram ด้วยนะคะ kn_tbx ค่ะ
อ่ะ โอเคค่ะ จัดไว้แล้วตรงนี้นะคะทุกคน อ๋อ มีคนทำผมใหม่นะคะเลจิงมิง เราจะดูเหม่งคุณนะคะ
อย่าแกล้งนะคะ
อ๋อไม่แกงก็ได้ กูพี่เปรี้ยวค่ะ
EM ทำท่าสวยแถม
มีพี่ตาของเรานะคะทุกคน ตาถ่ายยัง ทำไมมันเร็วจังวะ เดี๋ยวเพิ่งไปถ่ายกันนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปถ่ายรูปแล้วนะคะทุกคน ข้างหลังนี้นะคะ ไปก่อนไปก่อนอ่ะเราจะไม่แทรกเพื่อนนะคะทุกคน เอา นิ่งเกิน ตอนนี้นะคะเพิ่งก็ถ่ายไปแล้วเนาะทุกคนนี่คืนชมหน้าพี่แพรนะคะยังไม่ถ่ายเลยค่ะอีกอง
ใครเป็นไร
พี่เป็นอะไรเป็นคนสวยค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะพึ่งก็จะกลับบ้านหรืออย่างไรก็รอติดตามดูนะคะอันนี้คือ vlog หนึ่งวันในความทรงจำนะคะวันนี้ก็ถ่ายติดรูปบัตรนะคะ ทุกคนนี่คือชมหน้าในวันนี้โอ้
ตลกวะ
เบ่งนะจ๊ะ แล้วก็จะถ่ายรูปให้คนอื่นด้วยเนาะ นี่คือกระจกที่เรา ทำการแต่งนะคะทุกคนกูมีอยู่ในกระเป๋า หน้าปีใหม่นะคะ ดูตั้งแต่ม.4 ตอนยันตอนนี้มันดูแตกต่างมากเลยนะคะถ้าดูในคลิปเก่าๆนะคะทุกคน นี่คือกระจกที่ส่องกันนะคะ สวยมากค่ะทุกคน อุ้ยพี่เลของเราเหม่งตั้งๆน่ารักมากเลยค่ะทุกคน อุ้ยชอบอ่ะน่ารักดีจังเลย มีคนแปลงร่างแล้วค่ะทุกคน พี่เลเป็นไงบ้างคะตอนถ่ายรูปเสร็จ
ชิวอยู่นะคะ ตลกตลกค่ะ ตลกหน้าตัวเอง
ตลกนะตัวเองใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้คือเปลี่ยนรูปร่างก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็น พี่แพร สวยไม่ไหวปัง ให้ดวงกลมเหมือนอกนะทุกคน
ตัวเอง
สวยค่ะพี่ทิพย์สวยค่ะพี่ทิพย์สวยค่ะ มึงจะยิ้มแค่นี้เหรอค่ะ นี่คือเบื้องหลังการถ่ายรูปนะคะเพื่อนของเราทีมหน้าเองนะคะนี่คือทีมงานโสดของเรานะคะทุกคน อันนี้คือหน้าของตังเมนะคะ
กระจกใคร
เราก็จะมาดูรูปกันนะคะทุกคนไหนดูตัวสิ
ขณะที่
ชู
ตัวนั้น
ชู
ไอที่ถ่ายรูปพอร์ตอะ
ไม่มีว้าว โอ้หลายคนน่ารักจัง
เปิดไปเที่ยวรูปเลยยาย มึง
โอ้
วิยายที่ยังสวยอ่ะ
สวย นี่คือยิ้มแบบคุณเล่นแล้วนะ เลิศสแมนแตน
เลื่อนอีก
ตังเมน่ารักโอ้ my god
โลกไม่ควรจัดเลย
มึงดูกูดิดูกูดิ
พี่ดิเบิ้งเขาเนี่ยเห็นเขาบอก ไม่รู้อาจารย์ อุ้ยเลื่อนไปดำมาก
อ๋อกูเดกูเด
เดี๋ยวดิเขาเนี่ยเดี๋ยว อุ้ยตลก
พี่เลน่ารัก super girl
เลื่อนอีกเฮ้ยตลกมากเลย ไปเห็น เลื่อนอีก ไปใกล้ๆ แม่งขนาดดันเบนละไกลเลยไกลไกล แพ้เมื่อกี้ลงปะ
มึงดูกูโทษออยโทษดูกูหน่อยเฮ้ย
อยู่น่ะบอก เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลื่อนอยู่ อุ้ยเดี๋ยวได้ โอ้
ไอ้บออุ้ยตากูก็เป็น
ใช่ไหมอ้วนแหละบอกเลย
เดี๋ยววะ
ตะกี้เราจะมาดูเรานะคะทุกคนหน้าตาผึ้งนะคะโอ้
ไกลแล้ว
my god หน้าขาวมากค่ะ
โอ้ยยัง
ไม่โฟจ้ะ โอ้โหหน้า นั่นแหละตุ้ยนุ้ยพ่อแม่เลี้ยงโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายแล้วเรียบร้อยนะเราจะไปถ่ายรูป port ให้เพื่อนต่อนะคะทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆนิดนึงนะคะ ก็ใครที่ เข้ามากดติดตามดูผ่านๆก็ขอให้สนุกนะคะทุกคน ก็คือนี่ชมหน้าที่ตั้งแต่อยู่ม.4 นะคะเขาก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะตั้งแต่ม.4 ตอนนี้นะคะทุกคน Oh my god เราก็จะไป อะค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ถึงด้วยนะคะและที่สำคัญแชร์ไปเยอะๆนะคะก็ bye bye แล้วนะคะทุกคนปิดคลิปไว้หน่อย <laughs> ปึ๊บ